สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ ซี จี คอมกูกากอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาลุย map ออสเตรเลียกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมาเดินเล่นนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเดินเล่นหรอกออกสำรวจนะครับ เพื่อ เปิด map ให้ครบนะฮะเปิด map เปิดบ้านอุ้ยนั่นๆมีกวางวิ่งมาด้วยนะก็อันนี้ก็เป็นคลิปต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ที่หลังจากผมได้ มาเปิดบ้านหลังล่าสุดนะ ตอนนี้ก็ ลงจากบ้านมา มีกวางเยอะแยะเลย นี่แน่ มีตัวหนึ่ง อืม เอาไม่โดนเว้ย เฮ้ย ขอโดนโดนโอเคสวยครับ แม่แค่ลงบ้านมาก็เจอกวางละ โอเค ไปเตรียมลุยกันต่อครับผม วันนี้เราเจออะไรกันบ้างเราก็มาดูกันนะฮะ ก็ถ้าใครเพิ่งมาติดตามครั้งแรกก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันเยอะๆนะครับผม ก็จะได้มีเครื่องไม้เยอะ ไปลุยกันเลย let's go แม่ จาวาลูซ่านะครับ อือหือ เก็บมาเลย ของดี จริงๆเป็นกวางชนิดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะ เขาไม่ใหญ่มาก แต่ว่ามันเหมือนแบบ เหมือนมันคล้ายๆอะไรอะเขาเรียกว่าเหมือนมังกรไหม เออ เหมือนมังกร มังกร เขาก็จะไม่ใหญ่มาก พองามพองามนะฮะ ก็เวลาห้าโมงนะครับ มาสำรวจบริเวณบ้านหลังนี้ฮะ ก็จะมีกวางดื่มน้ำเยอะเลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เก็บมาละนะ ไป ไปที่บ้านอีกหลังเลยดีกว่าครับ โอเค ก็บริเวณนี้รังหมาจิ้งจอกเยอะมากนะฮะ น่าจะอยู่แถวๆนี้เพราะว่าแอบได้ยินเสียงอยู่นะครับ ไหนดูซิ จิงโจ้ก็เยอะ จิงจอกก็เยอะนะครับ แมปนี้ตอนนี้ก็เวลาใกล้ค่ำแล้วครับ เพราะว่า ต่อจาก part ที่แล้วก็คือเพิ่ง ผ่านช่วงเวลาเย็นๆมาเลย แล้วก็ตอนเก็บจาวาลูซ่ามาเมื่อกี้เวลาเราก็จะเห็นประมาณหกโมงเย็นนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำละ สงสัยว่า part นี้เราน่าจะได้ลุยกันตอนกลางคืนกันบ้างนิดหนึ่งนะฮะ ก็ใน map นี้นะครับผมก็คิดว่าเป็น map ที่ มีทุ่งกว้าง สลับกับต้นไม้ทึบๆนะ แต่ต้นไม้อ่ะมันก็แบบไม่ได้มองยากอะไรขนาดนั้นนะ พุ่มไม้ก็ไม่ได้แบบบดบังทัศนียภาพอะไรเยอะขนาดนั้นนะฮะ ทำให้รู้สึกว่า map นี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะเลยสำหรับ ผู้เริ่มต้นนะครับ ถ้าใครซื้อ map นี้มาเป็น map แรกคู่กับ Silverridge Peak นะ ผมว่าก็ สนุกพอๆกันเลยนะครับ สอง map นี้เหมาะมากสำหรับ ผู้เล่นในระดับเริ่มต้นนะครับ และแน่นอนก็คือเมื่อเข้ามาแล้วนะ ก่อนที่เราจะไปลุยไปล่าสัตว์ที่ไหนนะครับ ผมก็แนะนำเหมือนเดิมก็คือไปเปิดบ้านก่อนนะครับ ไปเปิดบ้านแล้วก็ไปเปิดแผนที่นะฮะ เพื่อที่จะทำให้แผนที่เนี่ยมันสว่างให้ครบทุกส่วนเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่สว่างไม่ครบไม่เป็นไรมันก็ยังเล่นได้อยู่ แต่ว่าขอให้เปิดบ้านไว้ก่อนนะ นั่นไงจิ้งจอกเจอละ อยู่เป็นคู่ซะด้วย แต่เป็นคู่ตัวเมียนะครับ ตัวผู้ผมก็ไม่แน่ใจว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่า นะ ก็ patch นี้รู้สึกว่าเจอจิ้งจอกอยู่เป็นคู่กันเยอะเหลือเกินนะฮะ และแน่นอนว่าอ่านั่นไงเอ้ยตัวผู้ mythical นี่ไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่ อยู่แบบนี้โอเคลมกำลังดีครับแต่ว่า ภูมิศาสตร์เราไม่ค่อยเหมาะกับการเล็งเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าผมจะต้องอ้อมนะเพราะว่ายิงระยะนี้ไม่น่าจะเข้า มาแล้วครับ เองอยู่ตรงนั้นนี่เองหนึ่งร้อยเก้าสิบถือว่าโอเคมุมนี้สวยมาจุดสองสองสองห้าศูนย์ครับ ปืนใหม่ เอ้ย โอเคสวย โอ้นึกว่า นึกว่าจะไม่ได้ซะละ เพราะว่าเมื่อกี้อ่ะเรายิงโดนกิ่งไม้ไง เจ้าที่ปกป้องนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ล่วงไปละนะปืนนี้ชอบเหลือเกินดีงามมากนะครับ โอเคครับ จิ้งจอกแดงแต่ขนสีส้มนะฮะ <laughs> ก็เก็บมาครับ รู้สึกล่าได้เยอะมากครับพักนี้ในแมปนี้เนี่ยคือปกติเนี่ย จิ้งจอกแดงอะสำหรับผมนะมันล่ายากมากเลยในแต่ละแมปแต่พอมาเล่นแมปนี้คือทำไมมันง่ายฮะมันง่ายมากเลยนะเออเดินเดินไปก็เจอแล้วก็ยิงเลยนะฮะ โอ้ยจิงโจ้เว้ย very easy ครับหนึ่งฝูง คือจิงโจ้ในแมปนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะล่ายากอะไรนะสบายๆเดินเดินไปก็อาจจะเจอเป็นฝูงนะครับส่วนมากเราก็จะเจอมันแบบกินหญ้าบ้างนอนบ้างนะครับผม นี่ฮะ mythical หนึ่งตัวโดนแน่นะฮะตอนนี้ มา เล็งไว้ก่อน สั่นเหลือเกิน สั่นมาก กล้องก็สั่นมาก นิ่งๆหน่อยพี่นิ่งๆหน่อยพี่ ยิงเพื่อนเลยยิงพี่ต่อครับผมโอเคน่าจะจุดตายครับล้มแบบนี้ สองตัวโอเค อีกตัวหนึ่งขอตกไปนู่นแล้วนะครับ เอาเอาเอามีคน aggressive ว่ะมี aggressive ครับ มาเลยครับแน่งานานทีจะเจอจิงโจ้ aggressive หายเพื่อนเอ้ยเอ้ยไอชิบมันกูไปละ bye <laughs> เอาปืนมาสู้กับหมัด <laughs> ปืนสู้กับหมัดนะครับ <laughs> จิงโจ้รู้รู้ตัวว่าไม่น่าจะสู้ได้หนีก่อนหนีก่อนนะครับ ไปเลยครับแม่รู้สึกว่าใน map นี้เนี่ยผมใช้ ดี แอล ซี ใหม่อะที่เป็นอ่า Power Hunter Pack หรือไม่ก็อ่า Hunter Power Power Hunter Pack ขอเรียกว่าปืน Bolt Action ละกันเป็น Bolt เป็นปืน เป็นปืนที่รู้สึกว่าเล่นแบบนี้สนุกมากนะครับ แบบเดินสำรวจแล้วก็ไล่ยิงพวกนี้รู้สึกฟิน สนุกด้วยนะฮะ มาเลย สวัสดีครับ เก็บเลยครับ mythical ของเรา สี่หกสี่สี่หก เลขสวยมาก <laughs> แต่ว่าต้อง สี่เก้า จุดๆขึ้นไปเมื่อกี้เห็นแวบๆนะเนี่ย สี่เก้าสอง ขึ้นไปนะ ถึงจะเป็น diamond นะครับ แหมก็ขอ อ่า taxidermy ไว้ก่อนเพราะว่าอยากจะเอาไปตกแต่งนะครับ เดี๋ยวได้ diamond แล้วค่อยว่ากัน แพะก็เยอะนะบริเวณนี้แพะเยอะมาก แพะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ผมเจอ medium ใน map นี้เยอะมากเลย แต่ว่านั่นแหละบางตัวมันก็ได้บ้าง บางตัวมันก็ troll บ้างนะครับ ส่วนใหญ่นะ ผมเจอ troll มาหมดเลย map นี้ เจ้าพวกแพะนะ diamond สักตัวก็เหมือนจะได้มาบ้างนะ ก็อย่างเช่นจระเข้ใน part ก่อนหน้านะครับผม รู้สึกว่า รู้สึก happy มากกับการได้จระเข้ legendary มิสซิสซิปปี้ก็เคยได้มาแล้วนะ ตอนนี้ก็มาครับ มันใกล้ค่ำละ เดี๋ยวขึ้น map แล้วก็เตรียมเดินทางต่อครับ นี่ โอ้ easy ว่ะ สวยด้วยเอ็กซิสเดียเฮ้ย medium เฮ้ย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 เจาว่าลูซ่าอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เห็น medium ใช่ไหม โอเค medium ต้องจัดการแล้วล่ะครับ แต่ลมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ต้องเปลี่ยนมุมนะครับ เจอลมแบบนี้มันจะลุกหนีได้นะ ต้องหามุมใหม่ซะละ หวังว่าเจ้าว่านจะไม่หนีด้วยนะครับ <laughs> เอาละ มุมนี้แหละ มาเลย จุดสองสอง สองห้าศูนย์นะครับ โอเค จุดตายครับผม ลงแบบนี้ ไหนจาว่านยังอยู่ไหม หรือว่าหนีไปแล้ว <laughs> รีบๆมาดูเลย เผื่อจะเจอนะครับ อ่า เงียบๆแบบนี้คงไม่น่าจะอยู่ งั้น ผมไปเก็บ Axis Deer ก่อน ว่าอย่างไร Axis Deer medium โชว์หรือเปล่า ไม่โชว์ครับผม โอ้โห diamond เว้ย สวยอ่ะ โอ้โห มัน ว้าว ว้าว เขานี่แบบ ยาวเกือบครึ่งตัวป่ะเนี่ย เออ แท็กเลยครับ โอ้ย สวยมาก สวยจริง ดูดิ เขาแบบ อือหือ คุ้มละ คุ้มละ diamond นะ สองสองเจ็ดจุดสี่หนึ่งนะครับผม ต้อง สองหนึ่งเจ็ด ขึ้นไป หรือว่า สองหนึ่งแปด ขึ้นไปเนี่ย ก็จะเป็น diamond นะครับ แต่ รอบนี้ดีที่ไม่ใช่โชว์เว้ย เยี่ยม <laughs> ไป ลุยต่อครับพี่น้อง สวัสดีจ้าจิ้งจอกใช่ไหม ได้ยินเสียงนะ นั่นไง medium เว้ย medium ตัวนี้ไม่ได้เป็น diamond <laughs> ผมเข้าใจ <laughs> จิ้งจอกนี่ต้องเร่งสูงหน่อย เดี๋ยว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  ขอนิ่งๆ ขอนิ่งๆ เนี่ยแป๊บ ผมกลัวโดนกิ่งไม้ว่ะ อ่า โอเค นัดเดียวจอดเลยครับ ไม่ต้องพึ่ง สองสี่สาม กันเลยทีเดียวกับปืนกระบอกนี้ บอกง่ายๆเลย กู๊ดบาย สองสี่สาม ครับ ปืนกระบอกนี้ แมปโอเค Dark Red ครับผมในที่สุดเราก็ได้จิ้งจอกแดงที่สีแดงจริงๆนะที่ไม่ใช่สีส้ม <laughs> หยอกๆดูครับเงินเยอะมากเลยนะจิ้งจอกแดงหนึ่งตัวเนี่ยได้เงินเยอะเลย ไปครับ จะเอ๋ฮอกเดียน้องเก้งสวัสดีครับ อ่ามีอีกตัวหนึ่งแจ๋วเลย มานี่ อารามแล้วเหรออย่าคิดว่าจะรอดไปได้ฮะกับปืนสองจุดสองสองจะพูดสองสี่สามไม่ใช่จุดสองสองของเราโอเคเดี๋ยวปล่อยมันวิ่งไปก่อนผมไปเปิดบ้านแป๊บเพราะบ้านอยู่ใกล้ๆนี้ละนะครับ เดินไปเลยใกล้นิดเดียว โอเคใกล้ถึงบ้านแล้วครับ ไม่น่ามีใครอยู่บริเวณนี้นะ โอเคสวัสดีบ้านหลังใหม่ โอ้โหโอ้สวยนะเนี่ยบ้านแต่แต่ผนังที่หยาบไปนิดนะมีเครื่องซักผ้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยู่ใครอยู่บ้าน ซักผ้าทิ้งไว้ โอ้มีไวน์เก็บด้วยว้าวโคตร โคตรหรูอ่าโอ้โหทำไมห้องห้องแค่นี้เฮ้ยดูคุณดูดิมีทั้งผ้าซักมีทั้งปั่นผ้าแต่แต่ว่าตะกร้านี่คือนิ่งไม่ไหวติง <laughs> เชื่อใครอยู่วะเนี่ย แล้วเปิดทิ้งไว้ด้วยนะ ใครมาซักผ้าแถวนี้อันนี้อะไรอ๋อมีซิงค์น้ำนะครับผมโอเค ไปเปิดบ้านโอ้โหเหมือนก่อสร้างยังไม่เสร็จมีบันไดบันไดมีนั่งร้านให้ด้วยนะ เออบ้านแบบนี้แลดูสวยนะ มีบาร์ให้ด้วยด้านข้างบ้านน่ะ <laughs> แม่ โอเคเจ้าเก้งตัวเมื่อกี้มันตายไปแล้วนะครับก็ไปเก็บกันดีกว่า ผมรู้สึกว่า ในแมปออสเตรเลียเนี่ย บ้านแต่ละหลังเนี่ย สวยนะเออสวย แบบทีมงานจัดเต็มมากครับกับการสร้างสิ่งปลูกสร้างในแมปนี้ ทั้งแบบว่าบ้านเล็กไม่ว่าบ้านหลังเล็กหรือว่าบ้านหลังใหญ่ก็รู้สึกว่าเขาใส่รายละเอียดมาเยอะพอสมควรอย่างเมื่อกี้เนี่ยไม่นึกเลยว่าจะมีเครื่องซักผ้านะแต่อย่างหนึ่งที่เขาขาดไปครับ รายละเอียดเรื่องทะเบียนรถ <laughs> บี เอ โอ อีกแล้วเจอทุกที่เลยนะในแมปนี้ แล้วก็แน่นอน เรื่องของเอ่อ หอคอยหอคอยก็ ลง detail เยอะนะฮะมี มีแบบหอคอยสวยๆ ที่รู้สึกว่ามันสวยจริงนะแต่การเดินขึ้นลำบากลำบากนะก็คือไอ หอคอยที่เป็นบันไดสามเหลี่ยมนะฮะ โอเคมา เจ้าเก้งน้อยอยู่ไหน ผมเลยมาหรือยังโอเคอยู่ด้านหลังนี่เอง เขาเล็กๆไม่ใหญ่มากแต่เก้งรู้สึกเก้งออสเตรเลียทำไมมันใหญ่กว่าเก้ง ในประเทศไทย <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเดียวกันหรือเปล่านะไปเอารถมาเลยครับผมมา จังหวะนี้สำรวจกันเลยครับเผื่อว่าโชคดีเราจะเจอนิโซนบ้างอะไรบ้างนะครับกับการท่องเที่ยวครั้งนี้ไปไปเปิดจุดอันนี้เลย ไปเปิด เอาโพสต์นะครับ สวัสดีเนี่ยเนี่ยอย่างที่ผมว่าเลยเนี่ยมันสวยดีเพราะว่าเนี่ย บันไดมันสวยๆนะ ลื่นมาอย่างรวดเร็ว <laughs> บันไดมันสวยจริงแต่ว่าโอ้โหเวลาขึ้นนี่ขึ้นลำบากลำบากนะ ไปครับลงไปกันเลยเอาเอาติดหลังคามาโถ ขึ้นหลังคาไม่ได้ไม่เหมือนเลวันตูรี่เลวันตูรี่นี่ขึ้นหลังคาได้เลยและก็แอบเนียนยิงนกจากบนหลังคาก็ได้นะครับ โอเคครับเตรียมต่อไปเลยว่าเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอลงแป๊บเนี่ยเนี่ยมันวนเยอะเนี่ยมันวนเยอะอย่างเงี้ย นะครับ แต่สวยยอมรับจริง ได้ เสียงอะไรเมื่อกี้แวบๆเจ้ากวางกำลังวิ่งหนีเฮ้ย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 จิ้งจอกจิ้งจอกเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นอะไรแดงๆเห็นอะไรแดงๆมานี่มานี่ อยู่ไหนอ๋อนั่นไง เฮ้ยน้อง easy เหรอ easy พี่ก็เอามาครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหน้องน้องวิ่งตรงนั้นทำไมเสียงฝีเท้าเหมือนอยู่ไกล โอเคสองนัดกระดิกซ้าย เดี๋ยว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 ก่อน ฮัลโหลเออหมาก็นิ่งเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยหมูหมูหมูมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยน้องหมูน้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเชียร์ละเชียร์ละโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอหมูเวน บังอาจมาก ไม่ได้ติด aggressive ด้วยนะติด feeling เฉยๆ <laughs> ออสเตรเลียเล่นกูแล้วสองตัว โดนทั้งจระเข้โดนทั้งหมูโอ้โห อันตรายจริงครับบริเวณนี้ ไปยังดีที่ยิงหมาตาย เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นจิงโจ้อ่ะ hard ชิวอลอ่ะฮะ มี hard หนึ่งตัว ตัวเล็กหนึ่งตัวแล้วก็โหเพื่อนมันเยอะนะเนี่ย very easy ครับเฮ้ยเฮ้ย mythical โอ้เชี่ย mythical อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอแม่นๆหน่อยพี่ ไม่ตายใช่ไหมโอเคก็น่าจะตายครับผมเลือดไหลเร็วมากส่วนตัว hard เดี๋ยวขอหน่อย โอเคลูกหมดละ โอเคน่าจะโดนจุดตายครับเพราะเลือดไหลเร็วมาก มาไปเก็บกันต่อครับกับเจ้าจิงโจ้สองตัว หวัดดีจ้า โอ้โหโดนสันหลังว่ะ อ่าไม่ได้โดนจุดตายถ้าโดนจุดตายนี่มันโกไปละ โอเคไม่เป็นไร ถือว่าพลาดไปอีกตัว ไหนตัวนี้คงจะเหมือนกันหรือเปล่าเหมือนกันเดะเลยครับ <laughs> ไม่โดนจุดตายแต่เลือดไหลเร็ว เพราะว่าโดนนอนไวท่ออุ้ยแต่หน้าแบบหน้าหูตกแบบ หน้าอะไรดูแบบเศร้ามากนะครับ <laughs> ไปครับ มาผมแวะบ้านก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเลี้ยวกลับไปเก็บซากจิ้งจอกเพราะว่า อ่ามีตัว Hunting Pressure บอกไว้แล้วนะ มีโซนนี้เป็นโซนแบบ บ้านรถนะผมชอบนะบ้านรถอ่ะ นึกถึงเบนเทน สวัสดีเจ้าพวกจิ้งจอกนี่ คุ้มละจิ้งจกแดง <laughs> จิ้งจกจิ้งจอกแดงที่แดงจริงๆนะเนี่ยเรดจริงๆเลยไม่ใช่ออเรนจ์อย่างที่เราเคยเจอนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็โดน จุดตายนะโอเคไม่มีหมูแล้วนะไป รีบไปที่อื่นต่อครับ ไปหาที่แป๊บตรงนี้ละกัน น่าจะ ใกล้สุดละ แล้วก็แว้นไปเลยครับ เออ รถขึ้นมาไม่ได้ก็ต้องเดิน สวัสดี เฮ้ยนี่มันโซนชมวิวนี่หว่ามันไม่ใช่หอคอยแต่ว่าเออไม่ค่อยได้เห็นโซนชมวิวแบบนี้มาหลายครั้งละส่วนใหญ่เจอแต่หอคอยมาเปิดเลยครับ โอ้โห รู้สึกเหมือนมาเที่ยวบนดอยที่ไหนสักแห่งหนึ่ง <laughs> เป็นเกมแบบถ้าใครชอบอยู่บ้านไม่ชอบไปเที่ยวมาเล่นเกมนี้แทน มาครับ รถบ้านคันเดียวไม่มีคันอื่นมาอยู่เป็นเพื่อนเปิดเลย แม่ นี่มีหมาเดินด้วยนะ เปิดไฟกันปลอดภัยไม่มีการผิงไฟใดทั้งสิ้นและเมื่อกี้ คุณเห็นเลยไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมอ่าน่าจะไปไปบ้านก่อนละกันเพราะว่าบ้านมันใกล้กว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆขึ้นไปเพราะว่าตรงนั้นนะก็น่าจะเป็นบ้านเหมือนกันนะครับ ไป แอบเห็นทะเบียนนะแอบเห็นทะเบียนนะ <laughs> ทะเบียนซ้ำกันอีกแล้วเนี่ยเกมนี้เนี่ยเนี่ยสองสามสี่นะเห็นแวบๆ ไปโอ้นี่บ้านแบบ บ้านติด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยนี่สวยชอบชอบ ผมนึกถึงแล้วน่ะบ้านใน จี ที เอ ห้า เออแต่อันนั้นแบบมันสูงกว่านี้ไงแต่นี่แบบเออ เฮ้ยสวยว่ะชอบชอบ บ้านแบบเชิงริมเขาเลยอะ ไปครับ ขึ้นไปเลยตรงนี้ ระหว่างทางก็เจอนิโซนเยอะอะไรเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารถก็ทำให้เราสามารถเจอนิโซนได้สบายๆเลยนะ ไป ลุยกันต่อครับ แวบ อันนี้แบบอยู่เดียวๆเลยและทะเบียนก็ บี เอ โอ สองสามสี่ <laughs> เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ Emerald Coast แล้วมั้งเนี่ยอันนี้มันหาดบ่าวสองสามสี่แล้วเนี่ย บี เอ โอ บ่าว ไป ทั้งรถยนต์ทั้งรถบ้านนะครับ โอเคจุดนี้ เดี๋ยวทางเหนือก็มีอ่ามีบ้านเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมยังไม่ไปผมไปเปิดแมปก่อน โอ้ย อันนี้ก็โอเคอยู่นะเพราะว่า มี อันนี้ก็โอเคอยู่ที่ว่า เนี่ยมันยังเป็นหอคอยแบบเก่านะครับขึ้นไปข้างบนคือมีโต๊ะอาหารมีอะไรรอให้เลยแต่ว่า <laughs> นั่นแหละก็ยังเดินเหนื่อยเหมือนเดิม ไปฮะ เสร็จภารกิจ ไปไหนกันต่อดี โอ้ยมีนกด้วยเว้ย ไม่อะเปิดบ้านก่อน อันนี้บ้านหลัง layout บ้านหลังนี้คืออันเดียวกับที่เปิดเครื่องซักผ้าทิ้งไว้ แต่เปลี่ยนจากเครื่องซักผ้าเครื่องเดียวมาเป็น เอ้ย จากสองเครื่องวางข้างกันเป็นเครื่องสองเครื่องแล้วก็วางซ้อนกันนะฮะ โอเค เห็นตรงริมน้ำเมื่อกี้น่าจะมีบ้านนะ เห็นไหมตรงนี้ตรงนี้เออเนี่ยมันมันสุดปลายทางนี้ผมว่าน่าจะมีบ้านครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูเหมือนกันว่า เออเป็นวิธีการเดาว่าจุดไหนของ map ที่น่าจะเป็นบ้านถ้าว่าถ้าว่าเรายังเปิด map ไม่ครบนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช่บ้านหรือเปล่า ไม่ใช่เว้ย <laughs> เป็นจุดชมวิว อ่า quest สำเร็จเฉยเลย น่าจะมี quest บริเวณนี้ เอ้ยห้องน้ำเปิดได้ สวัสดีครับ อ๋อไม่เจอแล้วคุณ โอ้โห มีทั้ง ถังขยะ มี แต่เสียดายแบบนี้ไม่มีและคุณ เอ้ย เฮ้ย ใช้ได้นี่หว่าตรงนี้เอ้ย อ้าหวัดดีพี่ควาย โอ้โหกำลังหนีเลยสงสัยตกใจเสียงรถ โอ้ว้าว ถ้าว่าเอาสามสามศูนย์มาด้วย เอ้ยถ้าเอาสามศูนย์ศูนย์มาด้วยนี่น่าจะ ยิงจากตรงนี้ได้สบายๆเลยนะ โอ้โห สวยมาก แนะนำเลยจุดนี้ ถ้าใครมา ล่าควาย ช่วงค่ำๆนะ ค่ำๆเกือบเช้าตรู่เนี่ย เที่ยงคืนเนี่ย ช่วงกลางดึกเนี่ย มาตรงนี้เจอแน่นอน ไม่เจอจระเข้ด้วยนะฮะ ไป fast travel ครับ โอเค ตอนนี้ข้ามมาตอนเช้านะครับ ได้ยินเสียงกวาง red deer ที่ ไม่ค่อยได้ยินมานานนะ ต้องจัดซะหน่อยละ red deer ต้องค่อยๆย่อง กลัวมันได้ยิน ถ้าได้ยินนี่ ว่าไงอ้าวเฮียได้ยินแล้วเว้ย มา มานี่ มานี่ โอเค ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ให้ได้ยินง่ายๆ โอเค สวย เลือดแบบนี้ vital hit แน่นอนครับผม มาเลย นี่มีเสียงนก แต่ว่านกก็มีชนิดเดียว โห hog deer นี่เต็มไปหมดเลยโอ้ยนั่นก็จิ้งจอก โอ้โห สีสวยด้วยนะ สีส้มสว่าง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอเก็บ ขอเก็บพี่ ขอเก็บพี่กวางก่อน ขอเก็บพี่กวางก่อนนะครับ ว่าอย่างไร ไม่เจอกันนาน โอ้โห โชคดีมากเลย ยิงโดนตับกับสันหลังครับ <laughs> โชคดีที่โดนไม่งั้นจะไม่ติด vital hit ไหนจิ้งจอกไปยัง นี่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  อืม ลอดแนวต้นไม้ไปครับ เรียบร้อยท่าสวยเหลือเกิน โอเค orange <laughs> หมาไม่ใช่ red fox แล้ว อันนี้เขาเรียกว่า orange fox นะครับ เหมือนแมวอ่ะ แมวมีอะไรนะ Scottish Fold American Shorthair ถ้าแมวสีส้มอ่ะ แมวส้ม <laughs> เรียก ginger cat กันหมด <laughs> โอ้ย ไป เปิดเข้าไป มา โอ้โหสวยเลยสวยมาก มีเสาวิทยุด้วยนะ <laughs> เสาวิทยุแล้วก็หลังคาแบบสนิมกิน ในวิวสวยถ้าได้ทำงานแบบนี้ผมก็ นะได้กิโลชมวิวโอเคครับตอนนี้หมดละ เปิดแมปครบครับตอนนี้เราก็จะเห็นว่าว่าผม เปิดมีบ้านหลังไหนที่ค้างอยู่บ้างนะครับก็อย่างเมื่อกี้เห็นเลยมีอยู่ประมาณสามหลังนะครับมีอยู่ใกล้ๆนี้สองหลังแล้วก็ทางเหนืออีกหนึ่งหลังทางเหนือนี่ผมก็ไปเปิดในไลฟ์เอาแล้วกันนะ รอบนี้ไป เฮ้ยแพะมีเดียมเว้ย เอ้ยสวัสดีครับเอาเคสสี่ไปละ มาเลย รอบนี้จะหนีอีกหรือเปล่า มามาอยากถ่ายจิงโจ้แบบใกล้ๆอยากได้จิงโจ้เข้ามาหาเราอยากได้รูปภาพครับ อ่ะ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 หันก้นใส่เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีดิพี่ หันมาก่อน เอ้า กลัวแล้วเหรอไหนดูหน่อยดิสภาวะเป็นยังไง อ่ะ feeling อีกแล้วโอ้โหกลัวกล้องก็ไม่บอกแหมเขินกล้องนะเรา ไป โอเคตัวนี้ medium นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะ diamond ไหมแต่เอาไว้ก่อน อืมมานี่เลยสองสองจุดสาม จุดสองสองต้องเอาอยู่แล้วล่ะ โอเคเดินมาไกลพอสมควรนะครับ ขาวสวยมากมาอะไรอะอะไรมีอะไรอีก easy easy โอ้นี่อือหืออือหือขาดไปห้าแต้ม ขาดไป ห้าจุดห้า แต้มประมาณนี้ โอ้โหเขามันสวยนะแต่ว่าดูไซส์เนี่ยผมดูไกลๆเลยมันน่าจะ diamond แต่ว่าไม่ใช่นะครับเนี่ยถ้าเห็นแบบม้วนๆใหญ่ๆแบบนี้ตีความไว้ว่าอาจจะเป็น diamond ได้แต่มันก็ไม่ได้เป็น มันก็ไปไม่ถึงแต่ไม่เป็นไรถือว่าโอเคเนี่ยเห็นไหมโดน troll ละ มาอีกตัวหนึ่งละมานี่ มานี่ รอบนี้น้องจะหนีหรือเปล่า เฉยๆเออสวยครับมา อ้าวหนีแล้วเหรอสงสัยแค่ถ่ายรูปเอ้ยยังเว้ยแม่ก็จะบอกว่าถ้าแค่ถ่ายรูปมันก็จะหนีได้เฮ้ยขอหน่อยโอ้โหพี่พี่พี่ยืนโชว์ไข่อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ยมันจะโดนมันจะกอดผม <laughs> มันกางแขนแบบนี้มันไม่ได้จะต่อยแล้วมันจะกอด <laughs> เฮ้ยขอขอถ่ายรูปหน่อยขออยากได้ action อยากได้ action เออโอ้โหดูเมื่อกี้ดูเมื่อกี้แหมนี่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 โอ้โหจะล็อกคอจะล็อกคอแหม มามามาเอาโอ้โอ้หยองหยองไว้ละหยองหยองไว้ละ <laughs> มาเอาจุดสองสองหน่อยสักหน่อยไหมพี่ อือโอ้โหยัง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 ไม่ตายครับเอ้ยเอ้ยชิดชิดจะทำอะไรจะทำอะไรมวยเหรอมวยเหรอเป็นมวยเหรอเจอลูกปืนหน่อยนี่แน่โอ้โหนี่ไงนี่ไงเออเรียบร้อยครับผม แม่ map ออสเตรเลียสนุกเหลือเกินโอเคตอนนี้ก็เปิด map ครบแล้วนะขอเก็บซากจิงโจ้แล้วกันเนี่ยแหละแม่ความมันใน map ออสเตรเลียนะถ้าใครยังไม่ได้ลองก็แนะนำให้ไปลองนะครับกับ map นี้ จิงโจ้ก็ดีโอ้โดนคอครับไม่ได้โดนปอดอย่างที่คิดไว้เมื่อกี้นะฮะ นะ สัตว์ต่างๆที่เราเจอนะยิงให้สนุกสนานได้เลยกวางก็เจอเต็มไปหมดจิงโจ้ก็เจอเต็มไปหมดจระเข้ก็เพียบนะครับตรงฝั่งริมขวาของแม่น้ำ ถ้าใครยังไม่ได้ลองแนะนำให้ไปลองนะครับผมโอเควันนี้ ซี จี จี คอมุกะก็ขอพอไว้กับ part นี้ก่อนแล้วกันเดินมาไกลเหนื่อยมากนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าวันนี้ก็ขอไปก่อนถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะครับก็จะได้มีคลิปต่อไปมาเรื่อยๆวันนี้ ซี จี คอมุกะก็ขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย